ครับสวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้กับคลิป1วันครับตามติดชีวิตเลี้ยงควายครับ พอดีเพิ่นก็ขอมาหลายครับคลิปนี้เพิ่งมีโอกาสได้เฮ็ดครับ สิพาเบิ่งว่าในมื้อหนึ่งแต่ละมื้อนี่นะเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับ ออกไปเลี้ยงควายนี่สิยากบ่จังซี่นะสิเริ่มแต่ ปล่อยควายออกไปเลี้ยงครับพุ่นละจนฮอด เอาควายเข้าคอกพุ่นละครับมื้อนี้1วันเต็มๆครับตามติดชีวิต1วันครับ อ่ะสิพาไปเบิ่งกันเลยสมาชิก โอ้พี่ นี่ครับ <laughs> นี่อันนี้ก็ไปนำนี่นี่ เพิ่นนี่ก็ไปนำบ่ ไปนำบ่ไปนำบ่ อันนี้ก็ไปนำอันนี้ก็ไปนำบ่ไปนำบ่นี่ไปบ่ พบกับแก๊งวัยรุ่นก่อนครับ วัยรุ่นปีนี้ครับนี่ นี่นะไปเอามาใหม่ครับตัวหนึ่ง ขึ้นมานอนน้ำหมู กำลังสิปล่อยแล้วครับ วัยรุ่นปีนี้ได้ยักโตแล้วพ่อ วัยรุ่นได้ยักโตปีนี้11ปาด ได้เพิ่ม11แล้วครับปีนี้ เดี๋ยวเอาซุ้มยั่งนี่แหละ นี่ครับนี่นะกำลังปล่อยแล้ว โอ้กินน้ำใหม่เลย โอ้อันนี้ ได้รุ่นพร้อมครับ นี่ โอ้อันนี้เกินคาดอีหลีครับบ่คิดว่า สิได้สมาชิกใหม่พร้อมเลยครับมื้อนี้
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ เบิ่ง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 นี่ขอเล็บเนี่ย
นี่น่าแก้เล็บครับ
เบิ่ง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  ตัวผู้
โอ้
ถูกต้องก่อน
ตัวผู้
ตัวผู้
นั่งจอบอยู่
แต่กล้วยผูเบิดปีกล้วย 11 12 ตัวมิตรผู
โอ้ ได้เล็บครับ เลยจองเล็บเลย อันนี้ครับมีแต่ ผูดบ่นี่
ผู้แล้วคอรอคะแนนอยู่บ่นี่
โอ้
ตัวแม่จะโต ตัวแม่สองตัวมันตายก่อน
แสดงว่ามันตะตัวเทิกสันปีนี่ นี่มันตะบักเทิกบ่ เทิกหน่อยอู้ครับ อู้
เลี้ยงกล้วยมือเดียวกล้วยออกลูกพร้อม กินเล็บพร้อม
<laughs> ได้กินเล็บพร้อมครับมาเลี้ยงควายมือเดียว เอาลุกแล้วครับลุกแล้วสิลุกแล้ว
ลุกแล้วห้องดอก
ครับ มีการ มักบ่ล่ะครับมักคลิปมาเลี้ยงควายกับยายนามือนี้บ่ครับ สากมาเลี้ยงควาย <laughs> ควายออกลูกพร้อมครับได้กินเล็บพร้อม <laughs> อันนี้ บ่เคยอีหลีครับบ่เคยมาเลี้ยงควายนำยายนาจักเทื่อครับอ่อนหัวตะมามือแรกอีหลีเลย <laughs> ได้กินฮอดเล็บพร้อมครับ เล็บบักใหญ่เลยครับเดี๋ยวสิไปย่างเล็บควายซะก่อน ขอบคุณหลายๆครับที่ร่วมกันโอ้ลืม เดี๋ยวสิ กิน ปิ้งเล็บควายเบิ่งจักหน่อยครับ จังพอกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้นำมากอีหลีติดตามให้พร้อมครับติดตามให้ด้วยครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปลงทุนอีหลีมาเบิดมือมื้อนี้ครับ ไปพอกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ ไปกิน จีเล็บควายหน่อยเหมือนกันเด้อครับ